สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เราจะพามาอัปเดตแปลงสวนทุเรียน 4 ไร่ 2 งาน 86 ตารางวานะคะ ก็ทุเรียน ตอนนี้ต้นโตขึ้นเยอะแล้วนะคะนี่ต้นโตขึ้นเยอะแล้วต้น 2 ปี 2 ปี เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะต้น 2 ปี ตอนนี้ ต้นใหญ่ขึ้นเยอะเลย ทุเรียนก็มีทั้งหมด 4 แถวนะคะ 4 แถว แล้วก็ได้วิวเขาเห็นวิวเขาด้วยตรงนี้ ด้านหลัง เขาอันนี้เป็นเขาชะเมานะคะ อันนี้เป็นเขาชะเมา ช่วงเวลาที่ฝนตกจะมีหมอกเป็นชั้นๆอยู่ บนเขานะคะ สวยมากเลย ถ้า เราจะทำรีสอร์ทโฮมสเตย์หรือทำบ้านพักนี่ทำได้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นลำรางเป็นคลองที่น้ำไหลลงมาจากน้ำตก แปลงข้างๆกันก็เป็นสวนทุเรียนนะคะ แล้วก็แปลงนี้มีข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ สามารถทำกิจการ อีกหลายๆอย่างได้ ด้านหน้าก็ มีเพื่อนบ้านหลายหลังค่ะ แล้วก็มีกิจการที่ขึ้นแถวๆนี้เยอะแยะเลยนะคะ ติดกับน้ำตกอุทยานแห่งชาติน้ำตกเขาชะเมา แล้วก็มีร้านคาเฟ่ร้านกาแฟ หลายร้านเลยนะคะ ร้านนั่งชิลอย่างเช่นปายารีสอร์ทนะคะ บ้านชะเมากาแฟ นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูภาพมุมสูงค่ะ เปิด หน้าบ้านสามารถเปิดเป็นกิจการร้านกาแฟหรือร้านอาหารได้นะคะ หน้ากว้างประมาณ 35 เมตรค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลัง ด้านหลังมีทุเรียนที่ให้ผลผลิตเก็บกินได้แล้วนะคะ อันนี้มีอยู่ 10 กว่าต้น 13 ทุเรียนโตก็มีนะคะ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็น 10 ต้นอยู่เหมือนกัน อันนี้นะคะ นี่เป็นด้านหลัง ด้านสวนเห็นวิวเขาเลยอ่ะอยู่ใกล้มาก มีมะม่วงด้วย เดี๋ยวไปดู คลองกันนะคะ เป็นคลองเป็นลำรางน้ำดีมากเลย ตรงนี้เป็นสระของเราเองนะคะ สระของเราเอง เขตแดนจะอยู่ประมาณต้นไม้ตรงนั้น แดนจะอยู่ที่ต้นไม้ แล้วก็ติดต่อด้วยสระต่อด้วยคลองเลย ต่อด้วยคลองเลยนะคะ อันนี้เป็นบ่อของเราต่อด้วยคลอง ทุเรียนก็กำลังมีลูกนะคะ ที่กำลังออกลูกก็มี หลายลูกด้วย ตรงนี้มีพื้นที่ว่างนะคะ อยู่ริมคลองตรงนี้แล้วก็ สามารถที่จะปลูกบ้านตรงนี้ได้ ใกล้วิวเขามากเลย อันนี้คือน้ำตกเขาชะเมานะคะ ที่เราเห็น เป็นน้ำตกเขาชะเมาเลย อยู่ริมน้ำ สวยมากเลยนะคะ มีผลไม้ให้กินแล้วด้วย สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะ ขอชมพื้นที่ได้ Anchana ที่ดินระยองนะคะ 0991105495 ค่ะ แปลงนี้เนื้อที่4 ไร่ 2 งาน 86 ตารางวาค่ะ อยู่ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง ด้านหน้าเป็นทุเรียนต้นเล็กนะคะ ต้น 2 ปี แล้วก็ ติดถนน ลาดยางเลยนะคะ ติดถนนเส้นหลักเลย ทุเรียนตรงนี้ก็ทั้งหมด 4 แถวนะคะ เต็มพื้นที่ วางระบบท่อสปริงเกอร์ไว้เรียบร้อย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ